ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ว่างครับก็ใช้เวลาตรงนี้ซ่อมไดชาร์จกันนะครับเดี๋ยวเรามา ดูวิธีเช็คซ่อม test นะครับดูว่าไดชาร์จแต่ละตัวแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ ระบบไดชาร์จมีอะไรบ้างแล้วก็วิธีเช็คเช็คยังไง อืม เดี๋ยววันนี้ผมจะยกตัวอย่างคือไดชาร์จทุกตัวนี้เสียหมดเลยครับ เอ่อเอาเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะตัวนี้ของอันติสนะครับตัวนี้อันติสรู้สึกจะ แปลงนะครับใส่ของดูโอนะครับใส่ดูโอได้เพราะว่าปลั๊ก ใช้ปลั๊กเต๋าสี่สี่สายเหมือนกันครับก็ ที่จริงหน้าตาของดูโอมันจะเป็นอย่างนี้แต่ก็สามารถแปลงได้ครับใส่ดู ใส่แล้วแต่ช่างครับส่วนตัวนี้ก็เป็นอันติสเหมือนกันครับอันติสตัวนี้จะเป็นใส่ของเครื่อง สาม แซด นะตัวนี้ใส่ดูโอ สาม แซด ส่วนตัวนี้ของ Honda ครับเป็นพวก City Jazz เสียหมดเลยตัว อืมเดี๋ยวเราเริ่มต้นยังไงก่อน ก็ จุดแรกก็คือ แนะนำให้ดูฐานครับแกะออกมาแล้วดูฐาน ถ้าฐานมันยังยาวอยู่ก็แสดงว่าไม่ใช่ที่ฐานละอ่า ไม่ใช่ที่ฐาน ส่วนมากที่เสียกันก็ที่เขาบอกว่าส่วนมากจะเป็นไดโอดไดโอดนะ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลย ก็วิธีเช็คนะครับเช็คได้หลายแบบถ้าเป็นแบบบ้านๆนะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือก็ใช้แบตเตอรี่นะครับใช้ไฟช็อต อ่าเอาขั้วบวกขั้วลบมาชนกัน อันดับที่สองก็ใช้แบบ รุ่นเก่าหน่อยก็เป็นแบบเข็ม รุ่นใหม่ก็จะเป็นพวกนี้ดิจิตอลจะเห็นค่าของ เอ่อกำลังไฟหรือกำลังของ เครื่องไม้เครื่องมือมันจะมีมีหน่วยบอกเราก็สามารถเอามาประยุกต์เอ่อแล้วก็มาวิเคราะห์ ซ่อมแซมได้เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก่อนแล้วกันไม่รู้จะเริ่มจากตัวไหนก่อน อาจจะคลิปอาจจะยาวหน่อยครับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นของ แปลงใส่ของดูโอครับก็ อันดับแรกให้เช็คดู ส่วนมากเอ่อคัตเอาท์ไม่ค่อยเสียครับแต่ก็เช็คได้นะครับคัตเอาท์คัตเอาท์คัตเอาท์ก็คือ ตัวที่ใส่ปลั๊กตัวยิงไฟเขาเขาเรียกคัตเอาท์หรือศัพท์เขาก็เรียกว่า regulator อะไรประมาณนี้ครับก็หน้าตามันจะไม่เหมือนกันของแต่ละรุ่น ส่วนตัวของตัวนี้ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ชึบอย่างเงี้ยอ่า นี่ถอดออกมาได้ตัวนี้ต้องบัดกรีนะครับอ่ารุ่นนี้ สาม แซด ตัวนี้บัดกรีส่วนตัวนี้ใช้น็อตขันเอา รู้สึกว่าจะมี ไดโอดสี่ตัวตัวนี้สามตัวเดี๋ยวเอา คัตเอาเอาออกไปก่อนเดี๋ยวมาเช็คดูอันดับที่สอง อ่ะไดโอดครับตัวนี้ เช็คแบบนี้ก็ได้ครับเช็คแบบในตัวนี้เลยแล้วก็วัดไปเลยแต่พอดีรู้ว่ามันเสียเราก็แกะออกมาเป็นชิ้นเลยเพราะว่าไหนๆมันก็ เสียแล้วเราก็แยกชิ้นส่วนออกมาเลยจะได้เช็คจุดอื่นไปด้วยอ่ะตอนนี้ผมถอดน็อตออกแล้วครับตัวนี้มีน็อตยึดอยู่สี่ตัว ตัวนี้ใช้ ขดลวดสี่เส้นนะครับอ่าก็มีไดโอดสี่ตัว ไดโอดจะมีสองฝั่งนะ ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะมีสองชั้นเห็นไหม ไอ้ชั้นที่แบบมีน็อตขันนี่คือเป็นขั้วบวกครับเป็นตัวที่ยิงกระแสไฟออก เขาเรียกว่าเพิ่มโวลต์นะจากแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ถ้าชาร์จมาก็ประมาณ สิบสาม สิบสี่ โวลต์จะออกขั้วบวกตัวนี้ส่วนขั้วลบนี่ก็จะเป็นพวกเหมือนเอาไฟเลี้ยงอ่ะเป็นขั้วลบขั้วกาวครับ ก็จะแบ่งเป็นชั้นกัน วิธีเช็คก็สามารถเช็คได้ทั้งบวกลบครับก็เอามาเช็คดูคอยส่วนมากผมจะเช็คแค่ บวก ลบก็มีอาจขาดได้แต่ส่วนมากบวกมันจะขาดก่อน เดี๋ยวเรามาดูวิธีเช็คแบบบ้านๆบ้านๆบ้านๆใช่ไหมบ้านๆก็คือ เอ่อเช็คแบบใช้ไฟช็อตนะครับ ดูแบตเตอรี่ครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่ดูดูแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับอ่า ก็ต่อขั้วบวกขั้วลบออกมาหากัน อย่างนี้นะฮะบวกกับลบถ้ามาชนกันจะมีช็อตนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาช็อตให้ดู แต่ไม่ต้องแช่นานนะครับ เนี่ยเห็นไหมมีกระแสไฟออกมา อ่าเขาเรียกว่าไฟช็อตกัน spark กัน อ่าแล้วคราวนี้เราเอามาช็อตกันดู เอ่อเรามาเรียนรู้เรื่องไดโอดก่อนนะไดโอดหน้าที่ของไดโอดคือ การเดินทางทางเดียวนะครับ ถ้าไฟยิงก็ยิงออกด้านเดียว ไม่มีการสวนทางกันก็คือวิ่งทางเดียวถ้าเปรียบเทียบเหมือนรถอ่ะหรือถนนหนทางก็เขาเรียกว่า one way นะเออเขาเรียก one way ที่แบบว่า ถนน ผ่านได้ ทางเดียวห้ามสวนทางถ้าใครสวน อ่าสมมุติรถมีสี่คันเนี่ยไดโอดตัวนี้มีสี่คันเอ่อสี่จุดก็รถสี่คันวิ่งไปคันสามคันวิ่งวิ่งวิ่งตรงไปอย่างเดียวแต่มันมีอีกคันหนึ่งอ่ะที่สวนมา คันนั้นเสียนะครับก็คือคันนั้นต้องเสียเลยเสียค่าปรับเออผิดจราจรเขาเรียกว่า ผิดกฎอ่าตัวนั้นเสียเขาเรียกว่า one way อ่าตัวนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆ one way วิ่งได้ทางเดียวถ้าใครสวนมาคือเสียอย่างตัวนี้ถ้ามัน มันไฟ วิ่งก็วิ่งทางเดียวแต่ถ้าอันไหนที่มันสวนมาก็แสดงว่าเสียเสียจุดหนึ่งก็เสียหมดเลยอ่ะเรามาเทสกันเลย เดี๋ยวผมจะขอเช็คดูอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาขั้วขั้วบวกเสียบตรง ขั้วนี้ก่อนละกันครับ อ่าถ้าสมมุติมันช็อตนะ ถ้ามันช็อตก็ต้องช็อตกันทุกสี่จุดนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองจิ้มดูช็อตนี้ไหม อ่าอันนี้ไม่ช็อตนะครับไม่ช็อตเห็นไหม ไม่ช็อตอ่าขั้วที่สองช็อตไหม ไม่ช็อตอ่าขั้วที่สามช็อตไหม ไม่ช็อตอ่าไม่ช็อตเนี่ยไม่ช็อตปึ๊บขั้วสี่ ไม่ช็อตโอเคแบบนี้เหมือนกันโอเคเหมือนกันก็แสดงว่า ผ่านแต่เราต้องสลับขั้วนะครับอ่าเพราะว่าวงจรมันอาจจะเป็นแบบตัวนี้อาจจะ ตัวเข้าเอ่อตัวปล่อยก็อาจจะเป็นแบบขั้วนี้ก็ได้อ่ะเอาลบมาเสียบตรงนี้แทนแล้วก็เอาสีแดง เป็นไฟบวกมายิงจี้ดู ช็อตไหมถ้าช็อตก็ต้องช็อตเหมือนกันนะเอ๊ะเห็นไหมเห็นเห็นไฟไหม ปึ๊บนี่ช็อตตัวนี้มีไฟไหม ตัวนี้ช็อตนะครับตัวนี้อ่าตัวนี้ไม่ช็อตแสดงว่าตัวนี้วงจรขาด คือช็อตก็ต้องช็อตเหมือนกันทั้งสี่จุดเลยตัวนี้ช็อตไหมไม่ช็อตสองตัวนี้เสียนะครับโอเคเช็คแค่นี้พอ เดี๋ยวเรามาลองหงายดู ก็หงายดูตัวที่ไม่ช็อตก็คือมันไหม้นะครับเห็นไหม นี่มองด้วยสายตาเปล่า ตาตุ่ม ตัวนี้ช็อตไหมโอเคจบ อันดับที่สองเรามาเช็คแบบเอ่อ เข็ม เข็มก็คือ ตัวนี้ครับคล้ายๆกันครับก็บิดมาย่านนี้ก็ได้ x คูณหนึ่ง ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า โอ้ชื่อสายไฟเต็มเลย อืม มองเห็นเข็มหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะเข็มกระดิกเห็นไหมครับอ่าก็เหมือนเดิมครับเช็คเหมือนเดิมอย่างเงี้ย จิ้มดู ถ้าเข็มขึ้นก็ขึ้นเหมือนกันนะถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นเหมือนกันถ้าขึ้นก็ขึ้นสี่ตัวแต่ถ้าขึ้นสองมาอีกสองแสดงว่าเสียไม่รู้จะมองเห็นเข็มเอาลองเอาจุดนี้ดู ตัวนี้เข็มขึ้นเห็นไหมครับ เข็มกระดิกอ่าอันที่สอง เข็มกระดิกอันที่สาม อันที่สามเข็มไม่กระดิกนะครับก็แสดงว่าเสียอ่าโอเค ตัวนี้ผ่านแล้วกัน อ่าตัว ต่อไป จะใช้ตัวดิจิตอลหรือแบบที่มันสามารถมองเห็นไอ้ตัวเลขได้เดี๋ยวดู ตัวนี้เดี๋ยวผมก็จะวัดไอ้ค่าเดี๋ยวมาตรงที่ที่ที่สัญลักษณ์ตัวนี้แล้วกันเขาเรียกว่าความต้านทานหรือโอห์มต่อเนื่องอย่างนี้นะตัวนี้แล้วกันก็ถ้ามันช็อตกันหรือมันชนกันก็จะมีเสียงร้องแล้วก็มีตัวเลขนะครับถ้าเป็นอุปกรณ์ชิ้นส่วนที่มีค่าโอห์มก็จะขึ้นตัวเลขอ่าตัวนี้อย่างนี้ช็อตกันไม่มีค่าอะไร ก็มีตัวเลขขึ้นบ้างเดี๋ยวเรามาวัดดู นี่ฮะจิ้มดูอย่างนี้ เอาสีไหนจิ้มก่อนก็ได้แล้วก็จิ้มไปทีละตัว เอาเอาขั้วนี้ก่อนแล้วกัน โอ้มองเห็นตัวเลขหรือเปล่า ปึ๊บ ขึ้นประมาณห้าสิบสี่นะครับอ่าห้าสิบสี่จุดหกแล้วก็ขั้วที่สอง ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้าอ่าใกล้เคียงกันขั้วที่สาม ขั้วที่สามช็อตนะครับไม่ขึ้นอ่าเป็นตัว โอ โอ แอล เหมือนเดิมขั้วที่สี่ ขึ้น อ่าไม่ขึ้นเหมือนกันอ่าแสดงว่าเสีย เนี่ยแค่นี้พอหรือจะสลับดูก็ได้ถ้าสลับดูก็ต้องเหมือนกัน ตัวนี้ไปอย่างเร็วเลยครับเพราะว่าไม่อยากให้เสียเวลาเดี๋ยวขั้วลบก็เหมือนกันขั้วลบก็อยู่ข้างบนนี่นะก็คล้ายๆกันเอาตัวนี้มาจิ้มแล้วก็วัดทุกขั้วอ่าตัวนี้จบผ่านนะครับอ่า เดี๋ยวคราวนี้ตัวนี้ผมรู้แล้วว่ามันเสียก็คือ เสียเราต้องซื้อตัวใหม่มาเดี๋ยวผมซื้อตัวใหม่มา วันนี้ซื้ออะไรมาครับเปลี่ยน ก็ต้องดูนะครับแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้ออ่าแล้วก็ดูลักษณะต้องเหมือนกัน ตัวนี้มี คอยเอ สี่ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ พูดผิดคัดเออไดโอดสี่ตัวก็เนี้ยจะมีขั้วเสียบสี่ขั้วก็มาเช็คเหมือนกันอืม เดี๋ยวเราเช็คแบบ ตัวนี้แล้วกันจะได้เร็วๆหน่อยเพราะว่าไอ้ตัวนั้นเราเช็คผ่านไปแล้วก็คือ เอาตัวนี้แล้วกันเช็ค ค่าก็ต้องเหมือนกันนะไม่ช็อตเหมือนกันถ้า อ่าเดี๋ยวผมเอาไปอย่างเร็วเลยครับปึ๊บ ตัวนี้อ่าปึ๊บเช็คดู มองเห็นค่าไหม อืม อืม อ่ะจิ้มดูทีละขั้วนะครับ โอ้ย จิ้มดูทีละขั้ว อ่าขึ้นประมาณ ห้าสิบสี่จุดสอง ประมาณนี้ละอ่าแล้วก็ตัวปุ่มที่สองขั้วที่สอง ก็ห้าสิบสี่ ห้าสิบสามใกล้เคียงกันขั้วที่สาม ขั้วที่สาม ห้าสิบสาม ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่เออเหมือนกันตัวเลขห่างกันนิดเดียว ตัวนี้ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่โอเคผ่านนะครับคราวนี้เราสลับขั้วดูสลับขั้วต้องไม่ขึ้นนะครับคราวนี้ก็คือมันต้องเหมือนกัน ตัวนี้ไม่ขึ้นเห็นไหมครับเป็น โอ แอล เหมือนเดิมไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นอ่าโอเคตัวนี้ผ่านแน่นอนของใหม่ผ่านลบเราไม่ต้องไปเช็คหรอกก็คือตัวนี้เช็คแล้วเสีย อ่าไม่เหมือนกัน เดินทางไม่เหมือนกันมีสวนทางอยู่สองตัวเสีย ต่อไปเรามาเช็คอะไรก็ อันดับต่อไปเหรอ จน คือรู้แล้วว่ามันเสียแต่ถ้าเราอยากจะเช็คก็เช็คได้ครับอ่าก็อาจจะเช็คตัวแกนมัน อ่าแกนมันเนี่ยตัวเนี้ย แกนมันหรือพวกช่างเขาจะเรียกศัพท์ช่างเขาจะเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ โรเตอร์หรือโรโต้โรเตอร์โรเตอร์อะไรประมาณเนี้ยหรือทุ่นเงี้ยอ่า ผมจะเรียกแบบบ้านๆก็คือแกนหรือทุ่นอย่างนี้ก็ได้ไม่ต้องไปเรียกศัพท์ให้มันยุ่งยากก็บ้านๆก็ใช้ไฟช็อตเหมือนเดิมนะครับใช้ไฟช็อตเหมือนเดิม ขั้วบวกขั้วลบมาชนกันมันจะมีไฟแป๊บๆออกมา เนี่ยเห็นไหมเอามาชนกันจี้กันเลยจี้แป๊บเดียวครับพอแต่รู้ว่าไฟมาเดี๋ยวผมจะเอาลองจิ้มดู เนี่ยเห็นไหมมีไฟแป๊บออกมาแสดงว่าไม่ขาดวงจรยังเชื่อมสลับขั้วก็ได้แล้วแต่ปึ๊บปึ๊บอ่ะมีแล้วก็เช็คดูว่ามันช็อตลงกาวไหมก็จิ้มขั้วไหนขั้วหนึ่งครับจิ้มดูตามโครงเนี้ยทุกอย่างอ่าไม่ช็อตนะถ้าช็อตนี่มันจะมีไฟแป๊บๆออกมาทั้งสองขั้วเลยโอเคผ่านตัวนี้แกนนี่ผ่าน เอ่อ แต่บางทีมันก็จะ มีค่านะครับแต่ส่วนมากผมขอผ่านแล้วกันตัวนี้เพราะว่าเราไม่ได้เปิด คู่มือดูว่า ไอ้ทุ่นหรือแกนหรือโรเตอร์ตัวนี้มันมีค่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลองวัดเล่นๆนะครับอ่าไปที่โอห์มเหมือนกันนะว่ามันจะมีค่าเท่าไหร่ ผมจะลองจิ้มดู ตัวนี้ชนกัน อ่าขึ้นประมาณเท่าไหร่ มองเห็นตัวเลขกับผมเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บ มองเห็นไหม ปึ๊บ จิ้มดู ชนมันต้องร้องนะ ขึ้นประมาณแปดเอ่อเจ็ดแปดเก้านะครับเออประมาณหกเจ็ดแปดเก้า ค่าของมันนะ ชื่อ ประมาณเจ็ด แล้วก็เหมือนเดิมเอามาจิ้มดูโครงไม่ช็อตก็โอเค ตัวนี้แล้วแต่มิเตอร์แต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อครับบางรุ่นมันก็ไม่ขึ้นค่าเดี๋ยวผมลองตัวนี้ดูว่ามีค่าอะไรไหมตัวนี้อาจจะ ตัวนี้เหมือนกันไปที่โอ เพราะว่ามิเตอร์แต่ละรุ่นมัน ค่าไม่แม่นยำเหมือน เดี๋ยวผมลองใช้ตัวนี้วัดดู ตัวนี้ขึ้นเท่าไหร่ ตัวนี้ขึ้น สองจุดสี่ นะครับ ค่าของมัน ปึ๊บสลับขั้ว สองจุดสี่ ตัวนี้ นิ่งกว่าโอเคไม่เป็นไรก็ผ่านไปแล้วกัน ปึ๊บตัวนี้ผ่านแล้วเสร็จ ต่อไป เราเช็คอะไรเขาเรียกว่าเอ่อ ถ้าเป็นบ้านๆเราก็ ขดลวดทองแดงครับตัวนี้ขดลวดทองแดง ขดลวดทองแดงเนี่ยที่มันเป็นตัวเนี้ย เรียกขดลวดทองแดงที่มีสายทองแดงยื่นออกมาถ้าเป็นศัพท์ไอ้พวกช่างพวก ร้านอะไรเขาก็เรียกว่าอะไรอะสเตเตอร์เออขดลวดทองแดงผมเรียกว่าขดลวดทองแดงแล้วกัน ก็จะมีขั้วออกมา ตัวนี้จะมีออกมาสี่ตัวนะครับเราก็ต้องวัดค่าเหมือนกันความต่อเนื่อง ก็เหมือนเดิมจะใช้ไฟช็อตก็ได้ถ้าบ้านๆไม่มีก็จิ้มดู ต้องช็อตกันนะครับถ้าช็อตกันนี่คือแสดงว่าไม่ขาดเนี่ยเอามาจิ้มดูทีละขั้วเนี่ยอันนี้ช็อตแล้วปุ๊บนี่ก็ช็อต นี่ก็ช็อตโอเคแล้วก็ดูกาวช็อตไหมถ้าช็อตนี่ไม่ได้นะอ่าตัวนี้ไม่ไม่ได้ทุกเส้นเลย โอเค โอเคอ่ะเรียบร้อยเข็มก็เหมือนกันนะครับเข็มก็คล้ายๆกันถ้าช็อตมันก็ เข็มกระดิกแต่สายมันโยงยางเดี๋ยวเอาตัวนี้เช็คอ่ะง่ายดี อืม อ่ะตัวนี้เช็คดูปุ๊บร้อง อ่าตัวนี้ไม่ไม่เสียนะครับเพราะว่าสายไม่ขาดถ้าขาดในมันจะเงียบเลยตัวนี้สายถึงกันอยู่แล้วก็จิ้มดูโครง โอเคไม่ช็อตโอเคจบแล้วครับตัวนี้ผ่านเสียอยู่จุดเดียวคือ ไดโอด อ่าจะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้เขาเรียกคัตเอาท์เออ คัตเอาท์เหรอหรือเรียกว่า regulator ตัวนี้ก็ ไม่ค่อยเสียนะแต่ถ้าเสียก็มีเสียได้นะส่วนมากตัวนี้เราจะใช้ เป็นดิจิตอลนะครับเพราะว่าจะมีค่าอยู่เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูนะครับ อ่าสายไหนเป็นสายไหนไม่รู้เนี่ยอ่ะโอเค ก็ สายกาวนะครับสายกาวสีดำก็เอาไปตรงที่ขั้วกาวตัวนี้จะยึดน็อตกับเอ่อขั้วลบนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาขั้วลบดูเช็คตัวนี้ดู อ่าแล้วก็จิ้มดูนะครับจะมีค่าปุ๊บ อ้าวมีไหม ไม่ใช่สายผิดหรือเปล่า อืม เอาใหม่ ขั้วเอาสีแดงละ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึง จะลองวัดดูเล่นๆก็ได้ครับเพราะว่าเราต้องไปดูคู่มือของรถว่าไอ้ตัวนี้มันได้ค่าเท่าไหร่แล้วก็ซื้อของใหม่มาทดลอง แต่ผมคิดว่าไม่เสียเดี๋ยวผมลองวัดดูจิ้มดู อ่าจะขึ้นตัวเลขครับขึ้นประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบครับ ขั้วนี้ อ่าแล้วก็อีกขั้วหนึ่งมันจะมีบวกกับลบแล้วก็ตัวนี้ขึ้นหกสิบหกโอเคก็ค่ายังขึ้นอยู่ก็ไม่น่าจะเสีย ส่วนของตัวนี้ก็ของ สาม แซด ตัวนี้ก็เหมือนกันก็เช็คเหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้ คัดเอาของอีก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 อัน ตัวไหนที่ไปเสียบลบอ่ะ ชื่อเดี๋ยวดูก่อนนะ มันเป็นแบบนี้ปึ๊บ ฝั่งนี้น่าจะเป็นลบ ลบ ก็จิ้มดูเลยครับมีค่าขึ้นไหม ค่าขึ้นนะครับตัวนี้ก็ขึ้นกันหนึ่งหกสี่ แล้วก็ขั้วที่สอง ขั้วที่สองขึ้นประมาณ โอเคยังมีตัวเลขขึ้นอยู่ก็ไม่น่าจะเสีย อ่ะสรุปตัวนี้เปลี่ยนแค่ไดโอดนะครับเครื่องตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้ไดโอด น่าจะผ่านไม่มีจุดไหนเสีย ต่อมามาดู อะไรตัวนี้ ตัวนี้เมื่อกี้เช็คไปแล้วครับคัตเอาต์ก็มียังมีค่าขึ้นอยู่ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้ต้องบัดกีออกครับเพราะว่า ตัวนี้ใช้วิธีเชื่อมนะครับนี่เชื่อมตรงข้อต่อนี้ ข้อต่อระหว่างขดลวดออกมานะครับขดลวด ขดลวดทองแดงหรือ stator นะครับตัวนี้ปุ๊บ จะมีขดลวดจิ้ม แล้วก็บัดกรีไปนะครับสามจุดนะครับ ตัวนี้ผมเขี่ยออกแล้วล่ะ ก็จะเช็คแบบข้างในก็ได้หรือจะเช็คข้างนอกก็ได้แต่เรารู้ว่ามันเสีย ก็ถอดออกเลยครับ ตอนนี้ผมถอดออก เดี๋ยว โอ้มีน็อตยึดอยู่นะครับอย่าลืม น็อตยึดอยู่ด้วย สี่จุด ใครมีเครื่องมือแบบไหนก็เช็คแบบนั้นนะครับถ้าไม่มีพวกมิเตอร์ไม่มีอะไรก็ใช้พวกแบตเตอรี่มาชนกันนะครับก็อย่างที่บอกครับ ไดโอดต้องวิ่งทางเดียวนะครับถ้าสวนทางกันสัก สองสามตัวก็แสดงว่าตัวนั้นเสียอ่ะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมเช็คกัน ตัวนี้ก็เสียเหมือนกันก็คือตัวนี้เสียอาการไม่เยอะครับก็คือมีชาร์จบ้างไม่ชาร์จบ้างแล้วก็ชาร์จไฟต่ำ เรามาดูวิธีเช็คไดไดโอดตัวนี้กันตัวนี้จะมีไดโอดแค่สามสามสามขาหนึ่งสองสามเนี่ยเส้นลวดที่โผล่มาสามเส้นเอาอันไหนก่อน เอาไฟช็อตเอาไฟช็อตก่อนก็ได้ ใช้แบบแบตเตอรี่ อ่า อ่าโยงออกมาเลย อืม ตัวนี้นะครับ คีบขั้วไหนก่อนก็ได้อ่าเรามาชนเลยครับ มีไฟช็อตไหมปึ๊บอันนี้ไม่ช็อตนะครับขั้วนี้ไม่ช็อต อ่าเหมือนกันเอ้า ไม่ใช่เมื่อกี้ไปโดนโดนโดนเอ ไม่ใช่ขั้วมันอ่าเนี่ยไม่ช็อตแสดงว่าผ่าน คราวนี้อย่าลืมนะครับสลับขั้ว เอาขั้วนี้มาใส่แทน เอาตัวนี้มาช็อตแทน ปึ๊บดูนะครับสังเกตดีๆอ่าไฟช็อต อ่าตัวนี้ก็ไฟช็อตตัวนี้ช็อตไหมช็อตโอเคไม่เหมือนเหมือนไม่เสียนะ อืม ขั้วลบอ่ะขั้วลบก็เหมือนกันขั้วลบก็เหมือนกันนี่ฮะเดี๋ยวมันเสียเวลาเดี๋ยวเอา ต่อตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นแบบเข็มนะครับก็ เข็มมันก็ มันก็เหมือนคล้ายๆแบตเตอรี่ครับเดี๋ยวผมใช้ตัว ตัวนี้เช็คเลยตัวดิจิตอลมันจะได้เห็นค่าด้วย อ่ะดูค่ากันนะครับ อ่ะเหมือนเดิมครับเอาขั้วไหนจิ้มก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวผมขอเอาสีแดงจิ้มก่อนแล้วกัน อ่ะไปทีละขั้วเลยครับปึ๊บ อ่าตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นขั้วที่สอง ไม่ขึ้นอ่าขั้วที่สาม เอาเดี๋ยวโอเคขั้วที่สามก็ไม่ขึ้นครับคราวนี้สลับขั้วดูเอาขั้วสีดำมาจิ้มตรงนี้แทนแล้วก็ใช้ตัวนี้วัดดู ตึ๊บ อ่าดูตัวเลขนะครับ เดี๋ยวรอให้มันนิ่งๆอ่ะประมาณห้าสิบแปดนะครับ ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดจุดเจ็ดอ่าเดี๋ยวก็ขั้วที่สอง ขั้วที่สองขึ้นเท่าไหร่ก็เหมือนกันครับห้าสิบแปด ห้าสิบแปดจุดเจ็ดอ่าขั้วที่สาม มองเห็นไหมขั้วที่สามอยู่ตรงนี้ ขั้วที่สาม ขั้วที่สามก็ขึ้นเหมือนกันนะ ห้าสิบแปดดูไปดูมาเหมือนจะไม่เสียนะอ่า ก็ดูแล้วเหมือนไม่เสีย แต่ไม่เป็นไรเราซื้ออันใหม่มาแล้วเพราะว่าไฟ ตัวนี้ของใหม่ครับ ตัวนี้คือของใหม่เพราะว่าตัวนี้มันชาร์จบ้างไม่ชาร์จบ้างเลยก็บางทีชาร์จไฟอ่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูของใหม่กัน เมื่อกี้เมื่อกี้จำค่ามันค่าโอห์มมันอยู่ที่ประมาณห้าสิบแปดนะเดี๋ยวผมจะลองจิ้มตัวนี้ดู ตัวนี้ตัวใหม่ อ่ะขั้วนี้ดู อ่าขึ้นประมาณหกสิบเอ็ดนะครับค่ามันสูงกว่า ตัวเมื่อกี้อ่าแล้วขั้วที่สอง อ่าขั้วที่สองก็ขึ้นหกสิบเอ็ดนะครับอ่าขั้วที่สาม อืมหกสิบเอ็ด ก็มีข้อแตกต่างก็คือของใหม่ค่า ค่ามันจะสูงสูงกว่าประมาณเกือบห้า ห้าแต้มครับ ส่วนตัวนี้ค่าต่ำมากเลยก็คิดว่าไดโอดตัวนี้ไม่เสียแต่ ชาร์จบ้างไม่ชาร์จบ้างหรือชาร์จไฟอ่อนผมจะลองเปลี่ยนแค่ไดโอดตัวนี้ดูก่อน อ่าก็อย่างอื่นก็เช็คเหมือนกัน เผื่อบางทีตัวอื่นเสียอ่ะลองเช็คดูไอ้ตัว คัตเอาท์เราเช็คไปแล้วไดโอดเช็คไปแล้วมานี้มาเช็คดูตรง ตัวนี้ แกนมันหรือทุ่นมันหรือ โรเตอร์หรือเตอร์อะไรก็ว่าไปอ่ะตัวนี้วัดดูมันช็อตไหมอ่ะร้องก็แสดงว่าผ่านสลับขั้ว ลงกาวไหมไม่ลง ไม่ลงอ่า คราวนี้มาเช็คดูขดลวด ขดลวดทองแดงหรือสเตเตอร์เนี่ยที่มียื่นออกมาสามขั้วเนี่ยเอามาดู ต้องต้องร้องนะครับอ่าเพราะว่าความต่อเนื่องเอาทุกขั้วเลยสลับไปสลับมาโอเค อ่าคราวนี้เช็คกาวดูช็อตไหมถ้าช็อตก็แสดงว่ารั่วอืม โอเคไม่มี ก็ลองเปลี่ยนตัวนี้ดูคิดว่าไดไดโอดตัวนี้ค่าเพี้ยน ได้สองตัวละตัวที่สาม ตัวนี้เป็นของ Honda ครับตัวนี้ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย อืมก็เช็คเหมือนเดิมเดี๋ยวผมลองวัดขั้วบวกก่อนแล้วกัน นี่ตัวนี้จะมีขดลวดทองแดงอยู่สามเส้นที่ยิงออกตัวนี้ เช็คดู จิ้มดูครับ ถ้าร้องก็ร้องเหมือนกันนะอ่าร้อง ร้อง ร้องอ่าสลับขั้วดู สลับขั้วต่อไปต้องไม่ร้องนะถ้าร้องก็คือช็อตเลยอ่าร้องเลยอ่าตัวนี้เสียแน่นอน วงจรตัวนี้เสียแน่นอน ตัวนี้ซื้อไม่รู้ซื้อแยกหรือเป็นชุดครับเพราะว่า คัตเอาท์กับไอ ชุดไดโอดนี่ติดกันตัวนี้ผมยังไม่ได้ซื้ออะไรแต่รู้ว่าเสียแน่นอนโอเคครับก็อาจจะคลิปยาวหน่อยเดี๋ยวผมจะไล่เปลี่ยนอะไรละ ตัวนี้เปลี่ยนไดโอดไปตัว ตัวนี้ก็ เปลี่ยนไดโอดไปตัวเปลี่ยนไดโอดตัวนี้จะใช้ บัตรกีนะครับเดี๋ยวผมจะ สวมลงแล้วก็บัตรกีตรงขั้วนี่เลย เนี่ยจะมีช่องอยู่ เส้นลวดจะโผล่ออกมานะครับเสียบเข้ามารูนี้แล้วก็บัตรกีเดี๋ยวเวลาประกอบผมก็คงไม่ประกอบดูหรอกคลิปยาวไปเอามาแชร์ประสบการณ์และความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ อันไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยเผื่อกูรูท่านที่รู้อาจจะมาคอมเมนต์บอกอีกทีนะครับ ก็เป็นวิธีเช็คง่ายๆสำหรับผมนะครับก็ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องไดชาร์จมีปัญหาก็ลองเช็คตามขั้นตอนนี้ดู ส่วนมากก็ ไดโอดครับจะทำงานเสีย หรือทำงานผิดเพี้ยนอย่างตัวเนี้ยไดโอดค่าเพี้ยนนะครับ ชาร์จบ้างไม่ชาร์จบ้างไม่ได้เสียนะบางทีก็ชาร์จไฟน้อยไฟต่ำ ส่วนตัวนี้ไม่ชาร์จเลยก็คือไดโอดขาดเห็นชัดเจน ส่วนพวกขดลุมขดลวดนี่ ก็น้อยมากครับที่จะวงจรขาดเพราะว่าวัดทุกตัวไม่มีขาด วงจรไม่ค่อยขาด อืม อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะก็พวกถ่านพวกอะไรก็เช็คดูว่ามันถ่านมันใกล้หมดหรือยัง โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามครับเดี๋ยวผมขอประกอบนะครับก็วันนี้ซ่อมไปสองตัวแล้วกัน ตัวของดูโอกับ สาม ซี แซด เปลี่ยนไดโอดสองตัวเลย Honda ยังไม่ได้ซ่อมนะครับไม่มีเวลาไปซื้ออะไรเพราะว่าอะไรตัวนี้ผมไม่รู้ว่าชุดเท่าไหร่ โอเคครับ